ไปแล้ว บุกแล้ว ว้ายหัวหน้าจร๊ย ครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับ เอาแล้วปฏิบัติการแล้ว ลุยแล้วงานนี้ไม่รอช้าแล้วลงไปเปิดน้ำแล้วครับหัวหน้าจร๊ย โอ้ นี่ครับ ปฏิบัติการแล้วดูเกือบถึง อันนั้นเลย <laughs> โอ้ปลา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  ลงไปแล้ว ข้างล่าง ดินแข็งครับ หัวหน้าจร๊ยลุยแล้วครับงานนี้ครับ ลงไปกลวนแล้ว น้ำก็เหลือแค่นิดเดียวครับผม โอ้เกือบถึงอันนั้นเลยอะ จิ้มดูแล้วจิ้มดูแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาร่มก่อนครับ อ่ะ บุกแล้วครับผม อ๋อ งานนี้ครับ หัวหน้าจร๊ย ลงไปกลวนแล้ว กวนปลาครับผม <laughs> อู้ปลาเยอะได้นี่ดูทรงเนี่ย หัวหน้าจร๊ยก็ลงมาเปิดน้ำแล้วครับผมเอาเจ้าส้มเช้ง อู้ดูปลากระโดดว่ะ โอ้ น้ำเกือบถึงห้องโดยสารเลยทุกคนอู้ดูอะ <laughs> นี่ครับ ลงไปเปิดน้ำแล้ว โอ้ดูถึงน้ำถึงตูดอะ น้ำถึงตูดเลยงานนี้ <laughs> หัวหน้าจร๊ยอันตรายไหมเนี่ย ดูอะโอ้โห อู้ดู ดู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  ป๊อดยุบไป ลงไปเปิดน้ำครับผม ขี้โคลนเยอะครับทุกคน นี่ครับ หัวหน้าจร๊ยสายโหดของจริงครับงานนี้ โหดแค่ไหนชมเอา เอฟ ซี โหดไม่โหดครับ นี่เอาเจ้าฮิตาชิครับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ขีด ห้า จี ครับลุยเลย ดูครับน้ำเริ่มทยอยมาฝั่งนี้แล้วเริ่มไหลมาแล้ว นี่ครับกวนแล้วงานเนี่ย ลงมาเปิดน้ำอย่างสนุกสนานครับหัวหน้าจร๊ย น้ำยันตูดอะ <laughs> ชาวบ้านก็ มาคอยจับปลาก็เยอะครับ ดูขี้เลนครับ เจ้าคือโหดแท้หัวหน้าจร๊ย ดูว่า <laughs> ไม่กลัวจมเลยบ่ ยังโหด เอามาตอนไหน
มาจากบ้าน
แม่ล่ะ
เอาของลง
อูน้ำยันตูดอะท่วมไปเยี่ยตรงนู้นอะ <laughs>
คนเยอะ
ยังโหด
คิดว่าแคทมา
ไม่ได้ไม่ได้โอเค
หาปลาไหลบ่
สงสัย ปิดน้ำอ่ะ กั้น น้ำยันตูดครับทุกคน ดูอ่ะ
ได้กี่คลิปอะ
สองสามคลิปเอง <laughs> น้ำอะยันตูดอะ ยังโหด กั้นน้ำครับผมไม่ให้น้ำมันไหลไปฝั่งนู้นครับ ดูครับน้ำยันตูดครับ น้ำก็เหลือนิดเดียวแล้ว ไม่เยอะหรอกแต่โคลนมันเยอะ โอ้ว้าว ว้าว เฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่ เฮ้ย อาร์ตไปฝั่งนู้น เฮ้ย จะจมแล้ว
แล้วเอ็นปิดรูตรงนั้นยัง
ฮะ
ปิดรูไอ้ตรงเนี้ยไอเนี่ยมันอะ
ไม่รู้ดิ
ช่างใจยังไม่ปิดหรือเปล่า
ว้าอันตราย อันตรายมากเลย โอ้มุดอ่ะ เกือบไปแล้วหัวหน้าจร๊ย ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ